หนึ่ง ฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งก็ไปลับตา ว้าว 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 ตัก เต็มเต็ม เบ็ดจมปลาได้แล้ว เบ็ดจมปลามีกุ้งด้วย เขาใส่กุ้งไว้ โอ้ อ้าว ให้มัน แมงมุมลายตัวนั้น มันก็จับอีกตัวหนึ่งนะ คือบาร์บีคิวย่างหมาปู บาร์บีคิว บาร์บีคิวปูย่าง เราจะทำบาร์บีคิว น้ำแข็งลงไปแบบ อุ๊ย อันนี้ค่อยได้อ่ะ เพราะว่าตัวเบา อุ๊ย โดนอันนี้นะ อยู่บนนี้จะ อะไรกันเนี่ย สัตว์ที่อยู่บนบกก็คือ ปู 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 ดูสิ ลุงดูสิ เราได้แล้วหนึ่งตัว อู้ เดี๋ยวเราจะมาจับบาร์บีคิวย่างปูปู ก่อนเราจะกิน ใช้เบ็ดจมปลา ดึงปูมาอีกตัวหนึ่ง เราก็เผาปลา ปูสดดิ้นอยู่เลย เราจับมันได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอามีแค่สามอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่อ่ะ ก่อนเราจะแลก เราต้องใช้เบ็ดจมปลาจับมาน้ำมา มาน้ำนี่เป็นสัตว์ที่ดุร้าย และก็ห้ามคนเข้าใกล้เลยนะครับ อุ้ย
จ่อมปลาแปลว่าอะไร
จมปลาแปลว่าวิเวนเน็ต
หืม
วิเวนเน็ต
วิเฟเนตคือ
ปลา
ตกปลา จ่อมปลาคือตกปลา
ดูปลาตัวนี้ น่าสดใสแล้วก็น่ารัก
น่ารักเหรอ
แต่มันเสี่ยงนะ
ฮะ
แต่มันเสี่ยง
มันเสี่ยง
ลองรูปดู
เสี่ยง เสี่ยงคือ
คือใจดี
ใจดีว่าหัวไป
ครับลองรูปหัวมาดู
ครับ
ตัวต่อไป
จะหลับได้ยังครับ
ปลาตัวนี้น่าจะดุเกินนะ
จะหลับยังครับเนี่ย
ก็ยังสิ
ทำไมถึงยัง
ก็กำลังตกปลาอยู่เนี่ย ปลายังไม่เข้าเบอร์เลย
บอกแม่ให้ปิดไฟอย่าหลับจ้ะกะ
เดี๋ยวขอรีวิวอันนี้ก่อนหา
รีวิวหยัง
รีวิว
รีวิวป๋า มีป๋าหยังมาใจอ๋อ โจโกโด
ปลา ไม่ใช่ จำคนนอนก่อน
ต้องจอมเต้
มาน้ำ ก็เอาไว้ตรงนี้ แม่ข้าเพราะมันมีแค่นี้อยู่แล้วกัน
ครับ ครับ
เมื่อตะกี้มันยังมีเยอะอยู่เลย
ก็น้องเอามาครบกันแล้วลูก
มันมีชิ้นเดียวเลยกะ
อืม
ปลาดาว มีแค่นี้หรอเนี่ย ไม่ค่ะข้างในมี
ครับ
ตัวนี้ บลูปูนี่จ้ะ ปูมะนาว 1 2 3นะครับ
ครับ
ที่ วันนี้เขากินปลาหรือเปล่า
ก็กินแล้วดูป๋าเขาที่ดู
พอใจ หมายถึงว่ากินปลาของเล่น
อ๋อกินปลาของเล่นนี่
นี่ไง
หลับดีกว่าไหมครับ มันดึกแล้วครับ
ยังเจ้า
ทำไมเจ้า
เดี๋ยวเราจะทำอะไรนะ
แล้วเด้อ บ๊ายบายดีกว่า
บายบาย บายบาย บายบาย
ดีๆ ดีๆ
บายบาย บายบายจ้า ไป
เนี่ย เอามืออย่างนะ
เอามือไล่
กดไลก์ เลิฟ บ๊ายบาย ใครสอนนะ
มิว
เดี๋ยวมิวสอน